สวัสดีครับ ขอเลขปู่ อี พี สิบสอง นี้นะครับ ขอที่บ้านนะครับ พอดีติดภารกิจยังไม่ได้เดินทางไปไหนนะครับ ตัวสถิติที่ผ่านมานะปีนี้นะครับ เข้า เก้า จาก สิบสอง งวดนะครับ ส่วนปีส่วนปีที่แล้วนะครับ ปี หกห้า นี่เข้า สิบ จาก สิบสอง งวดนะครับ มีคนหลายถามว่าเออปี หกห้า อยู่ไหนนะครับ ก็อยู่ที่ช่องเก่านะครับ ไปดูได้ครับ เข้า สิบ จาก สิบสอง งวด ผมเริ่มทำคลิป เมื่อประมาณ กลางกลางใกล้กลางกลางปี หกห้า ใกล้ใกล้ใกล้สิ้นปี หกห้า ครับ ก็เริ่มทำคลิปมาต่อเนื่องถึงปี หกหก หกหก นี่คือมันเป็นช่องใหม่แล้ว ก็คือ ก็ลองดูได้ลองตามดูได้ครับ วันนี้เราขอกันที่บ้านนะครับ เดี๋ยวขอขอขอทำพิธีสักครู่นะครับ เราจะมาลุ้นรัฐบาลไทยกันนะครับ งวดวันที่ อ่าสามสิบเอ็ดกรกฎาคมครับ เดือนนี้มีสามงวดครับ เพราะว่าวันที่หนึ่งหวยไม่ออก สักครู่นะครับ รอทำพิธีก่อนนะครับ ก็อย่าลืมซื้อออมสินอะไรกันไปด้วยนะครับ ธอสอออมสินนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ แล้วแต่ทุกท่านเชื่อจะตามหรือไม่ตามก็ได้นะครับ ผมชอบที่จะทำก็เลย ทำเป็นคลิปดูนะครับ นี่เรามาขอที่บ้าน ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ แล้วปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ โอเคครับผม ขอไหว้สักครู่นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตโอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขภคา พัทภูริโตเวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติอุติกุมารไข่เจดีย์เจ้ามหาเทโรรามะราภาภวันตุเม ลูกขอ หวยรัฐบาลไทยสามตัวตรงหกตัวตรง ให้กับลูกเพจ เอฟ ซี ของลูกด้วยเธอ ขอให้ขอให้โชคลาภถึงพระสาธุ โอเคครับผม เรามาจุดธูปนะครับ ผมจะเลือกธูปจากในกล่องนะ เตรียมไว้แล้ว แล้วก็ปิงปองนะฮะ ปองเตรียมไว้แล้วครับ เรามาจับปิงปองก่อนนะครับขอปิงปองก่อน แปดครับแปด อ้าวแปดสี่ครับ แปดสี่ แปดสี่สองนะครับ เลขปิงปองแปดสี่สองนะครับ หรือไม่ก็เป็นสามสี่สองก็ได้ครับเพราะว่าสามกับแปดตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็ไปก็เลขธูปนะครับ เลขธูปนี่ต้องรอประมาณสักห้านาทีนะครับ แล้วผมจะเลขหยิบ หยิบธูปนะจากนี้นะครับ โอเคครับ เราถึงจะจุดธูปนะครับ โอเคครับ ธูปปู่นะครับ รัฐบาลไทยสามตัวตรงนะครับ ก็ยืมตัดเล่นนะครับแล้วก็ เล่นกันไว้ด้วยนะครับ มันอาจจะเป็นเลขตัวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นแค่แนวทางนะครับแล้วแต่วิธีชัยวิธีการของทุกท่านนะครับ จะตามหรือไม่ตามก็ได้นะครับ ผมชอบในสิ่งที่ผมทำแค่นั้นเองก็เลยไอ้นี่ โอเคครับ พอประมาณห้านาที พอประมาณห้านาที เลขธูปนะครับ เจ็ดศูนย์หนึ่งครับ เจ็ดศูนย์หนึ่ง มันก็หนึ่งศูนย์หนึ่งก็ได้นะครับเพราะหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน ศูนย์อีกแล้วเนาะ ลืมตัดเล่นนะครับ รัฐบาลไทยนะครับแล้วก็การออมสินกทกสไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและถูกหวยรัฐบาล สามตัวตรงหกตัวตรงนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ยังไงก็ขอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ